สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนคำศัพท์ SAT นะครับ หรือ SAT นะครับ ปัจจุบันนี้ SAT เนี่ยเป็นแนวข้อสอบแบบดิจิตอล SAT แล้วนะครับ ก็ยังคงจะต้องรู้ศัพท์เยอะเข้าไว้อะนะครับ แล้วก็จะทำให้อ่าน reading ได้เร็วได้คล่องนะครับ และคำศัพท์ก็จะมีอยู่ในทุกประโยคเลยนะครับ ขอเสนอคำว่า confiscate confiscate นะครับ แปลว่ายึดหรือแปลว่าริบนะครับ เช่นแบบยึดทรัพย์ริบทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ลองไปดูตัวอย่างประโยคนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่น้องจะสามารถเก่งคำศัพท์ได้ โดยการเรียนรู้คำศัพท์ที่มากับรูปประโยคจริง ๆ นะครับ จะเห็นบริบทการใช้งานของคำศัพท์คำนี้ จะเห็นตัวอย่างที่หลากหลายนะครับ ถ้าตัวอย่างมีมากพอและตัวอย่างดีพอเนี่ย จะทำให้น้องเข้าใจคำศัพท์นั้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเก่งอยากชำนาญก็เอาไปฝึกแต่งประโยคต่อ อ่ะ มาเริ่มดูกันเลยนะครับ ตั้งแต่ประโยคที่หนึ่งนะครับ เราได้คำว่า custom officer เนี่ยเป็น subject ครับ custom ตรงนี้หมายถึงศุลกากรนะครับ อ่า ก็อย่างเวลาเราเดินทางเข้าออกแต่ละประเทศเนี่ยจะมีด่านศุลกากรนะครับ อ่า ทีนี้ officer หมายถึงเจ้าหน้าที่ รวมกัน the customs officer หมายถึงเจ้าหน้าที่ศุลกากรครับ had the authority แปลว่ามีอำนาจครับ had the authority นะครับ มีอำนาจ มีอำนาจที่จะ confiscate อ่า มีอำนาจที่จะไปริบหรือไปยึดทรัพย์ ไปยึดอะไรครับ ในที่นี้เขาจะหมายถึง goods ซึ่งไปยึดสินค้าใดๆก็ได้ที่ไม่ได้สำแดงนะครับ ตรงนี้พี่จะเขียนไว้ให้นะครับคำว่า undeclare หมายถึงที่ไม่ได้สำแดงเนี่ย ปกติเนี่ยเวลาเราเดินทางเข้าออกแต่ละประเทศนะครับ ถ้าเรามีรายการของที่เราพกพาไปนำพาไปเนี่ย บางทีจะต้องให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น declare นะครับ เรามีสินค้าเรามีของอะไรที่พกพาไปมันต้อง declare แต่ถ้าเกิดเรา undeclare สินค้าบางอย่าง แล้วปรากฏว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องถูกเขายึดไป คือคำนี้ครับคำว่า confiscate confiscate นะครับ ส่วนคำว่า brought into the country เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็น verb ช่องสามนะครับ ถูกใช้ที่เป็นให้เป็นส่วนขยายนะครับ เป็นส่วนขยายลดรูปมาจาก goods that were brought into the country อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เขาใช้โครงสร้างที่ลดรูปนะครับอ่ะประโยคที่หนึ่งนะครับ The customs officers had the authority to confiscate any undeclared goods brought into the country นะครับอ่ะต่อไปครับประโยคที่สอง ประโยคที่สองนะครับ พี่จะทำอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พี่ขออนุญาตนะ วงกลม during ครับ เพราะเป็น preposition แล้วก็วงกลม comma ครับนะครับ ทีนี้ preposition ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นส่วนขยายนะครับอ่า during the police raid raid นี่คือการออกปฏิบัติการเหมือนแบบจู่โจมเหมือนอะไรเงี้ยนะครับอ่า during the police raid ในการจู่โจมของเจ้าหน้าที่เนี่ย พวกเขาเนี่ยได้ค้นพบอ่า อ่าค้นพบอะไรครับ ค้นพบเอ่อ quantity of illegal product sorry ครับ illegal drugs drug ก็คือพวกยา แต่ในที่นี้เป็นยาแบบว่า ยาผิดกฎหมาย โอเคไหมครับ มี drug เป็น noun แล้วก็มี illegal เป็น adjective นะครับ ก็มาขยายพวกยาผิดกฎหมาย คราวนี้เขาใช้คำว่า a significant อ่า ตรงนี้เป็น adjective อีกแล้ว เป็น adjective ที่ขยายคำนามคำว่า quantity แปลว่ามันต้องมีจำนวนมาก ๆ แน่เลยนะครับ เพราะ significant เนี่ยหนึ่งมันแปลว่าสำคัญนะครับสองมันแปลว่ามากมายก็ได้ เพราะนั้นมันจะเป็น a significant significant quantity อ่าแปลว่ามีจำนวนมากเลยปริมาณมาก ๆ เลยของยาที่ผิดกฎหมายนะครับ เสร็จปุ๊บครับคำว่า process ตัวนี้อ่ะทีนี้ต้องดูดีๆนะครับ เรามีนามอยู่คือคำว่า they นะครับ เป็น pronoun นะครับ เพื่อเป็น subject เสร็จปุ๊บ verb เนี่ยมันเป็น verb แบบ สอง จังหวะนะครับ คือเป็นคำว่า discover หนึ่ง แล้วก็ proceed หนึ่ง โอเคไหมครับ อ่า เนี่ยมี verb อยู่ สอง จังหวะ เท่ากับว่า police เนี่ยทำกริยา หนึ่ง ก็คือไป discover แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ and and ทำไม and ดำเนินการคือ proceed to confiscate อ่า แล้วก็ดำเนินการเพื่อที่จะยึด confiscate the entire stash stash ตัวนี้จะหมายถึงของที่แบบเอาเป็นหลบๆซ่อนๆนะครับ อ่าเขาก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถยึดไปได้ทั้งหมดเลยนะครับโอ้มีคำศัพท์น่าสนใจหลายคำนะครับอ่ะขอทวนใหม่นะ มีคำว่า raid ซึ่งแปลว่าการจู่โจมโจมตีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คำว่า significant ในที่นี้แปลว่ามากมาย quantity ตรงนี้จะหมายถึงจำนวนปริมาณของอะไรที่มันมีมากๆนะครับ illegal หมายถึงที่ผิดกฎหมายนะครับคำว่า proceed นะครับ ตรงนี้อยู่ในรูป verb ช่องสอง proceeded แปลว่าแบบดำเนินการ to con to confiscate แปลว่าเพื่อที่จะยึด ยึดอะไรทีนี้ยึด the entire stash หมายถึงยึดของที่หลบหลบซ่อนๆเนี่ยแบบยึดทั้งหมดนะครับ ตรงนี้คำว่า entire แปลว่าทั้งหมดเลย ของทั้งหมดที่หลบหลบซ่อนๆเนี่ยที่เก็บซ่อนไว้เนี่ยนะครับโอเคนะอ่ะต่อไปครับดูประโยคที่ สาม ต่อเลย ประโยคที่ สาม นะ ขึ้นต้นมาเป็นส่วนขยายอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ in เป็น preposition แล้วเดี๋ยวเราเจอ comma เห็นไหมครับ มันจะรูปประโยคมันจะมาแบบนี้นะครับอ่ะพี่ก็จะมองให้เป็นส่วนขยายไปซะ In some countries ก็คือในบางประเทศครับ government อ่าก็คือรัฐบาล have the power ใน sense นี้ก็จะเป็น synonym กับคำว่า authority ในข้อที่ หนึ่ง ที่เราเพิ่งเรียนไปนะครับ have the power หรือ have the authority have the authority เนี่ยจะคล้ายๆกันอ่าแปลว่ามีอำนาจครับ มีอำนาจที่จะอ่าเห็นไหมครับ มีอำนาจเพื่อที่จะเนี่ยครับ to infinitive ครับ confiscate อีกแล้วคำนี้นะครับ assets ก็คือทรัพย์สินนั่นเอง ทรัพย์สินที่เชื่อมโยงนะครับ ตรงนี้เป็นการลดรูปนะ เป็น verb ช่อง สามอีกแล้วครับ ใช้ลักษณะลดรูปเพื่อมาเป็นส่วนขยายต่อเนื่องจากคำว่า asset ซึ่ง asset เป็น noun ครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ที่บางทีเราเห็น noun นะครับ เราอาจจะเห็น verb ช่อง สาม อยู่ต่อ noun เพื่อขยาย noun ได้นะครับ เป็นลักษณะการลดรูปอย่างหนึ่งในทางภาษานะครับอ่าเดี๋ยวจะมีอธิบายเรื่องนี้ละเอียดในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับเเขาบอกว่า asset เนี่ย linked to the criminal activity อ่าเข้าใจแล้วว่า asset คือทรัพย์สินใช่ไหมที่มันไปเชื่อมโยงอ่าที่ได้ถูกเชื่อมโยงกับเอ่อ activity แปลว่ากิจกรรมส่วน criminal เนี่ยที่เกี่ยวกับความผิดในทางอาชญาหรืออาชญากรรมพวกนี้นะครับเราก็จะแปลรวมๆได้เลยว่าเนี่ยหมายถึงที่มันไปเชื่อมโยงกับพวกอาชญากรรมเนี่ยอ่าเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเกี่ยวพันกับอาชญากรรมเนี่ยนะครับแล้วก็ as a deterrent อ่าคำนี้ก็น่าสนใจครับ deterrent หมายถึงการแบบป้องปรามการยับยั้งนะครับคือทำให้กลัวไว้ก่อน เพื่อเป็นลักษณะว่าอย่าทำนะ อย่าทำนะอย่างเงี้ยครับเขาเรียกป้องปรามนะครับ เป็นภาษาไทยที่เพราะมากอีกคำหนึ่งนะครับ ป้องคือเหมือนป้องกันไว้ ปกป้องไว้กันไว้นะครับ แต่ปรามนี่หมายถึงเหมือนห้ามปรามคืออย่าทำนะ เพราะใช้คำว่าการป้องปรามนี่จะเพราะมาก หรือเข้าใจง่ายหน่อยใช้ว่าเป็นการยับยั้งก็ยังได้เลยนะครับคำว่า deterrent เนี่ยนะครับอ่ายับยั้งอะไรครับ ยับยั้งไอ้ตรงที่ว่าเป็น illegal behaviors ครับ ก็คือพฤติกรรมที่มันสุ่มเสี่ยงที่มันผิดกฎหมายว่างั้นเถอะนะครับ เป็น illegal behavior พฤติกรรมที่มันผิดกฎหมายอ่ะนะครับ ขอแปลโดยรวมในข้อ สาม อีกทีนึง เขาบอกว่าในบางประเทศเนี่ยรัฐบาลมีอำนาจที่จะยึดทรัพย์สินอ่าที่เกี่ยวพันกับสิ่งผิดกฎหมาย หรือเกี่ยวพันกับกิจกรรมที่มันแบบผิดกฎหมายนะครับเพื่อเป็นการป้องปราม หรือเพื่อเป็นสิ่งป้องปรามพฤติกรรมที่แบบว่าผิดกฎหมายนั่นแหละนะครับ ก็พอได้อยู่เนาะ <laughs> ข้อที่ สาม ต่อไปดูข้อที่ สี่ ครับ ข้อที่สี่ เดี๋ยวขอตรงนี้จะหมายถึงศาลนะครับศาลเนี่ยนะได้มีคำสั่งอ่าให้สังเกตนะครับเขาใช้คำว่า issue an order อ่ะศาลมีคำสั่งครับ มีคำสั่งที่จะ to confiscate มาอีกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ to infinitive นะตรงนี้นะ confiscate the counterfeit counterfeit จะหมายถึงอะไรที่มันปลอมแปลงครับ ที่มันละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเขาจะใช้คำนี้นะครับอ่ะแล้วก็ merchandise merchandise หมายถึงสินค้า เพราะฉะนั้นน้องจะรู้เลยว่าอย่าง counterfeit ตรงนี้ใช้เป็นเป็นเหมือน adjective แล้วแหละ ใช้เป็นคล้ายๆ adjective เพื่อจะมาขยาย noun คำว่า merchandise หมายถึงสินค้า เห็นไหมครับ เป็น counterfeit merchandise อ่ะ as it was a violation as ในที่นี้จะแปลว่าเพราะว่านะครับอ่า as ที่นี้แปลว่าเพราะว่า โอเค ต้องรู้ด้วยนะครับ as it was a violation เพราะมันเป็นการละเมิด มันเป็นการละเมิดว่าด้วยเรื่องอะไรครับ ว่าด้วยเรื่องสิทธินะครับ right คือสิทธินะครับ แล้วก็ property หมายถึงทรัพย์สิน ส่วนคำว่า intellectual เนี่ยจะหมายถึงเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับปัญญาเนี่ยนะครับ อ่าเราก็จะแปลว่าเพราะมันไปละเมิดสิทธิทางทางด้านกฎหมายว่าด้วยทรัพย์สินทางปัญญา อย่างเงี้ยครับนึกออกไหมครับ intellectual property หมายถึงทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็มีคำว่า right ด้วย รวมกันเป็น intellectual property rights อ่าหมายถึงสิทธิ์ในทางทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเงี้ย ครับอ่ะต่อไปข้อ ห้า ครับ ข้อ ห้า เนี่ยเราต้องแบ่งวรรคตอนในการอ่านเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะ สังเกตนะ when นี่เป็นคำเชื่อมนะครับ พอมีคำเชื่อมมาขึ้นต้นหน้าประโยค เดี๋ยวเราจะเห็นคอมมาครับ นะครับอ่ะ พี่ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประโยคแล้วกัน ประโยคที่อยู่หลัง when ครับ อยู่หลังคำเชื่อมนะครับ ได้แก่คำนี้ครับคำว่า it was revealed อ่าเมื่อมันได้ถูกเปิดเผยว่านะครับ กับอีกประโยคนึงคือประโยคที่จะอยู่หลังคอมมาคือคำว่า authority หมายถึงเจ้าหน้าที่ครับ หรือผู้มีอำนาจนะอ่าตรงนี้เป็น had no choice อ่ะ ทีนี้มาดูไล่เรียงทีละประโยคเลยนะครับ When it was revealed that อ่าเมื่อเมื่อมันได้ถูกเปิดเผยว่า the art of the gallery อ่าศิลปะในงานในงานแกลเลอรี่เนี่ยหมายถึงที่ตั้งโชว์งานศิลปะทั้งหลายทั้งแหล่นะครับเขาเรียกว่าแกลเลอรี่นะครับ was stolen อ้าวแปลว่าไงครับ แปลว่าดูอย่างนี้นะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ that มันแปลว่าเนี่ยมันจะบวกด้วยประโยคได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมี subject อยู่ตรงนี้อีกคู่หนึ่ง was stolen เนี่ยตรงนี้ก็เป็น passive voice นะครับเนี่ยคู่นี้จับคู่กันนะ นะครับอ่าเมื่อมันได้ถูกเปิดเผยว่าเอองานศิลปะในแกลเลอรี่เนี่ยได้ถูกขโมย เอาละทีนี้ทำไงครับ the authority ก็คือเจ้าหน้าที่ had no choice เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ยกเว้นเสียแต่ทำไงครับ to confiscate to confiscate the entire collection ก็จะต้องยึดครับ จะต้องยึด จะต้องริบไอตัว entire collection ก็คือ collection เนี่ยมันจะหมายถึง collection of art เนี่ยนะครับงานศิลปะทั้งหลายนะที่รวบรวมหรือเก็บมาเป็น collection เขาก็จะต้องทำการยึดแล้วล่ะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับ มาดูคำว่า but ดีๆนะครับคำว่า but ที่น้องเคยรู้จักแล้วน้องรู้ว่าแปลว่าแต่เนี่ยรู้ไหมครับว่ายังมีอีกความหมายได้ก็คือแปลว่ายกเว้น หรือยกเว้นเสียแต่ มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อ่า นะครับ พอได้ไหมครับ เห็นตัวอย่างของคำว่า confiscate ที่อยู่ในประโยคนะครับ ก็ลองทำความเข้าใจดูหลาย ๆ รอบนะครับ ลองเอาไปฝึกแต่งประโยคดูก็ได้ และพี่จะเอาคำศัพท์ SAT เนี่ยหรือคำศัพท์ระดับ SAT เนี่ยซึ่งมันยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เอามาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับสำหรับใครที่เตรียมสอบ CUTEP อยู่ ก็ดูคำศัพท์ SAT ไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคำศัพท์ระดับสูงขึ้นของ CUTEP หรือมันจะไปตรงกับคำศัพท์ระดับ Advanced ของ CUTEP นั่นเองอฝากไว้นะครับ ขยันทบทวนกันนะครับ